ข่าวลูกทุ่ง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบ หมดคราบมัน ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต
ข่าวลูกทุ่งช่วงสุดท้ายนะครับเรามาตามประเด็นที่เกิดขึ้นครับเมื่อวานนี้ในเว็บของ Manager Online นะครับได้ตีพิมพ์ภาพนะครับความสนิทสนมของนักร้องลูกทุ่งคุณแจ็คธนพลกับน้องมะปรางทางช่อง3นะครับแล้วก็มีคนไปโพสต์ต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการซุกเมียแล้วก็แอบคบกันของทั้งคู่เท็จจริงประการใดครับคุณแจ็คธนพลอยู่กับเราที่นี่แล้วนะครับสวัสดีครับคุณแจ็คครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อวานนี้เห็นข่าวในเว็บ Manager แล้ว
ครับผม
นะฮะเป็นภาพคู่กันเลยแบบว่าเป็นกินน้ำปั่นคุณสุภวรรณมี
นี่ค่ะนี่ภาพต้นเหตุนะคะ
ภาพต้นเหตุนะฮะอันนี้คือเขาลงไว้ในเว็บ
ภาพต้นเหตุอยู่ที่นี่เลย
Manager นะครับเมื่อวานนี้แล้วก็มีการพูดถึงความสนิทสนมว่าไปแอบกินกันซุกเมียแล้วไป
หนีเมียไปซุ่มกินกันเงียบ
หนีเมีย มากินกันเงียบอะไรอย่างนี้นี่อันนี้เห็นไหมนี่นะฮะอันนี้คือภาพที่เขาลงในเว็บนะครับตกลงแล้วยังไงฮะคุณแจ็คคุณไปกินข้าวกับน้องมะปรางได้จริงไหมอันเนี้ย
ครับ กินกินจริงครับ
อันนี้คุณไปกินกับเขาจริงๆ
ครับผม
นะฮะแล้วยังไงคุณไปตกหลุมรักเขาคบกันเป็นแฟนกันแล้วหรือยังไง
ใช่
เออ
นี่น้องครับเล่นละครด้วยกัน
ฮะ
แล้วไม่ได้ไป
แล้วทำไมต้องมาแบบว่าปาร์ตี้แบบว่าส่วนตัวกันสองคนเนี่ยมัน
แล้วทำไมต้องหัวอิงกันขนาด
สองคนอะไรไปกันตั้ง8 คน
อ่ะ ในคนอื่นนะ
อ้าวก็เนี่ย
อ่ะเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่อันนี้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้แฟนผม
แล้วทำไมต้องหัวติดกันอย่างนั้นนะ
เอาถ่ายรูปก็มันเป็นอะไรอะอะไรนักหนา
อ๋อเหรอ แล้วคุณไป8 คนเลยทำไมไม่มีลูกของคนอื่นล่ะ
ทำไมมีแค่
คุณมีหลักฐานมาที่คุณจะมาบอกเนี่ยว่าคุณไปเยอะอ่ะ
มีแต่ว่ามันจะถ่ายกันเฉพาะดาราไงเพราะลูกเมียเขาก็ไม่ได้ถ่าย
อ๋อแสดงว่ามีดาราคนอื่นไปด้วย
มีก็นี่ไง
ในวันนั้นเลยนะฮะ ไหนขอดูโชว์รูปหน่อยเอารูป
เนี่ยก็ที่เดียวกัน
เอารูปเดียวกันเอารูปต้นเหตุ
เดียวกันรูปนี้
เอา
อ่ะ
เอารูปต้นเหตุไหม
รูปต้นเหตุอ่ะ
รูปต้นเหตุ
มีรูปต้นเหตุมารูปนี้ที่แบบว่าแหม
เนี่ย
แนบอิงกันเลยรูปนี้
เฮ้ย รูปนั้นมีป่ะไม่รู้
ใช่ใช่นี่แหละอันเนี้ย
นี่แหละมันอยู่ตรงนี้แหละแต่
อยู่ตรง
ใช่
ผมไม่
นี้ไหน
ใช่ใช่
เนี่ย
นี่ไงรูปนี้ไง
ผมไม่มั่นใจว่ามัน
นี่แหละรูปนี้แหละรูปนี้แหละ
รูปเมื่อกี้
นี่แหละรูปนี้แหละ
ไม่ใช่ที่ใส่แว่น
ไม่ใช่
ถูกละ
นี่ก็มีใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่รูปนี้แต่ว่าจริงๆแล้วมี
เออ
เทียบกับอีก
อีกคนนึง ใช่ป่ะ
นี่ไงนี่เอไง เนี่ย
เนี่ยเพราะมือ
นี่มือก็ยังอยู่เลยที่เขาตัดมา
ไม่ต้องเป็นรูปนี้
เออเนี่ย
นี่ นิ้วมือ
มือก็ยังอยู่เลย
นี่มีมืออยู่คือจริงๆหมายความว่า
เวลาครอปก็ครอปเนียนๆหน่อยเวลาเอามาเขียนข่าวเขียนอะไรก็
เนี่ยมือยังอยู่นี่
นะฮะ นี่แสดงว่าวันนั้นเนี่ยสรุปแล้วก็คือ
เนี่ยนี่พระเอกก็ไปเห็นปะ
ค่ะ
นะฮะไปกันหลายคนเป็นนักแสดงจากเสื้อสีฝุ่น่
ไปหลายคน ใช
แล้วทำไม คนอื่นไม่มานั่งใกล้มะปรางทำไมคุณต้องไปนั่งใกล้คุณมะปรางคุณ
คุณคิดอะไรกับเขาปะหรือยังไง
ไม่เกี่ยวหรอกมันก็นั่ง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 กันเอเขาก็ไปกับ แฟนเขา
อืม
ก็นั่งอีกแถวหนึ่งมันก็เต็มแล้วฝั่งนี้ผมก็
อ่า
อ๋อ
นั่งนี่พระเอกนั่งนี่
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เพื่อนอีกคนนั่งนี่
อืมอืม
มันนั่งต่อกันไปอย่างนั้นมันไม่เกี่ยวว่าจะต้องนั่งตรงไหนมันไม่จำเป็น
อันนี้เป็นงานอะไรคะคุณ
อ๋อ
ไม่มีงานหรอกครับ
คือนัดเจอกัน
ก็เจอกันเฮ้ยน้อง
อ๋อเมากันอ๋อหลังจากละครปิด
แค่นั้นเอง ไม่มีอะไร
อืม
กล้องไปแล้วเรียบร้อย
อ่า
ปิดยัง
ตอนนี้ยังไม่ปิด
ยังไม่ปิดอ๋อก็สนิทกันในกองอะไรอย่างนี้
ยัง ไม่ปิดกล้อง สนิทกันในกองแค่นั้นเองไม่มี
ค่ะ
อืมนะครับ
อะไร ก็พี่น้องกันครับ
คุณคิดว่ารูปเนี้ยหลุดออกมาได้ยังไง
อืม
ผมก็ไม่รู้แต่เขาก็ลง ไปกินข้าวกันเขาลง Facebook เอก็ลง
อ๋อ
IG ก็ลงกันอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมคือ
เพราะมันไม่มีอะไรต้องนี่ไงครับ
ฮะ
อืม
ไม่จำเป็นไงครับ
แต่ในข่าวเขาเขียนว่าแทบจะนั่งตักกันเลยนะ
ก็นี่ไงเวอร์ครับ
อ๋อ
มันเวอร์
ไม่ได้ตกลงคุณไม่ได้ไปนั่งตักเขาไม่มี
ไม่ตักครับไม่มีหรอกครับ
เขานั่งตักคุณ
อืม
โอ้ย
อืม
ก็ไม่ใช่
อย่าไปแย่อย่างนั้นดิเดี๋ยวเขาก็เป็นจริงดิ
อ่า อ๋อเหรออ่าฮะตกลงแล้ว
นี่จะมาบอกว่ามันโม้
อ่าฮะแต่ท้ายที่สุดแล้วก็คือ
ไอ้ข่าวเนี้ย ใครอะ
คุณจีบเขาไหมน้องมะปรางอะไรเนี่ย
ไม่ได้จีบหรอกครับ
ไม่ได้จีบเป็นผู้หญิงในสเปคไหม
ก็คุยกันผู้หญิงไอ้คุยกันเป็นพี่เป็นน้องนี่แหละคุยกันจริงๆเป็นนับถือจริงๆ
สนิทกันมากน้อยแค่ไหน สนิทกันมากไหม
สนิทกันมาก คือในละครเรื่องนี้เป็นกลุ่มนะ
ค่ะ
อืม
สนิทกันค่อนข้างสนิทกัน
มีเบอร์ส่วนตัวเขาไหม
มีทุกคน
มีทุกคน
น้องทุกคนนางเอกนางเอกมีหมด
อ๋อ มีหมด
ค่ะ
เพราะมันอยู่รวมกลุ่มกันมัน
อ๋อ
คือมันไม่ได้คิดแบบที่พวกที่คนที่มันดีๆเขา
ก็คิดกัน
คิดกันนะ
เออ
อืม
นะฮะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเขาบอกว่าอ่ะอันนี้คือตัดประเด็นแรกไปนะเรื่องมะปรางนะตัดไปก่อนแต่ว่าในข่าวเนี่ยเขาบอกว่าคุณเนี่ย
อ่ะ รูปผู้หญิงอีกคนหนึ่งอ่ะ
เออ เออเนี่ย
ไม่เกี่ยวก็นี่มันแฟนผมแล้วมันไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ
อ๋อ อ่าฮะ
มันไม่ต้องซุกต้องเซิร์กอะไร
อันนี้คือคุณ ซูซาน่า
ครับผม
อันนี้คือตัวจริง
ใช่
คุณเลยบอกว่าเนี่ยคือตัวจริงแล้วคนเนี้ยอยู่ที่
อยู่อเมริกา
อยู่อเมริกาเขาก็
อันนี้คือคนที่คุณคบด้วยมาเป็นระยะเวลานาน
อืม
ใช่
กี่ปีแล้วคะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวผมมาบอกแล้ว
ฮะกี่ปี
มัน detail มันเยอะ
มา มากกว่า5 ปีไหม
มากกว่า
มากกว่า5 ปีแสดงว่าสนิทสนมกันพอสมควรเลย
คนนี้หรือเปล่าที่เขาลือกันว่าคุณซื้อบ้านให้เนี่ย
น
นะ
ี่มัน
ฮะ
แฟนผม
เออแฟนผมเขาจะซื้อบ้านให้ก็ไม่เป็นไรก็เป็นแฟนไง
แฟนผมคือผมจะทำอะไรมันก็ไม่แปลกอะไร
เออ
อ
อืมนะครับ
ใช่ไหมื
ม
แต่เขาบอกว่าเขาลงบอกว่าเนี่ยซุกเมียมากินมะปรางเออตกลงก็คือ
แล้ว ก็นี่ไงก็เป็นภาษาข่าวไงแต่เวลาเขียนเนี่ยมันไปกระทบกับคนอื่นเขา
เออ อ่า อืม
แล้วได้คุยกับคุณมะปรางบ้างไหมว่าหลังจากที่ข่าวเป็นลง
ถ้า
เออใช่
ไปแล้วเนี่ย
ได้เมื่อวานเนี่ย
แน่นอนเขาไม่ซีเรียสหรอกครับ
เขาเขาเฉยๆอ่ะแล้วเมียคุณล่ะ
เขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่จริงมันก็ไม่จริง เพียงแต่ว่าผมเนี่ย แค่รู้สึกเองว่า อย่าไปเล่นอะไรที่มันไม่จริงแล้วมันแรงๆมันมีผลกระทบกับการใช้ชีวิตของเขา
อืม อืม
เวลาคุณเล่นกับคนดีๆเนี่ยมันแย่
อืม
มันแย่อย่าไปทำร้ายคนที่เขาดีๆ
อืม
ถ้าผมไม่เป็นไรหรอกเพราะผมมันเสียเยอะแล้ว
อ๋อ
แต่ว่า อย่าไปยุ่งกับคนอื่นถ้าจะเล่นผมก็เล่นผม
อ๋อหมายความว่าคุณกำลังจะบอกว่าเว็บไซต์เว็บนี้กำลังจะแบบว่าโจมตีไบแอดคุณเพราะว่าคุณกำลังจะมีผลงาน
ผมไม่รู้ว่ามันมีเจต
กับ Rsiam
ครับผมไม่รู้ว่ามีเจตนาอะไรแต่ว่า คือ เวลาเราเป็นคนทำข่าว มันก็ต้องรู้จริงๆก่อน
อืม
แล้ว คุณอยู่ๆลงแบบนี้แล้วมันก็หายไปเลย
อืม อืม
อืม
โอ้เดี๋ยวมันก็ลืมๆถ้ามันไม่ออก
อืม
จริงๆผมไม่จำเป็นนะเพราะผมไม่ได้อยาก ไม่ใช่คนอยากบ้าดังออกทีวีมาแก้ตัวอะไรอย่างนี้
อืม นะฮะ
เรื่องพวกนี้ผมไม่
แต่ว่าอารมณ์เนี้ยเขาพยายามจะขุดคุยเรื่องเก่าๆของคุณมานะมีนักร้องลูกทุ่งสองคนในข่าวนะ
อ่า
มัน
มาตั้งแย่งตบตีกัน
เอางี้ดีกว่าอ๋ออันนั้นไม่มีฮะไอ้เรื่องแย่งตบตีกันไม่มีครับ
อืม เป็นศึกแบบว่าศึกรุ่นน้องรุ่นพี่กันเลยนะเขาลงในเว็บเนี่ย
ไม่ใช่
อ่า
ตกลงคุณอยู่ในเหตุการณ์คุณบอกว่าเขาไม่ได้ตบตีกัน
ไม่ใช่ ไม่มีเขา
อ๋อไม่มี
แทบเขาไม่เจอกันหรอก
อ๋อ
มันไม่ใช่อ่ะ
อืมอืม
เขียนมามัน
แล้วสรุปที่เขาเขียนเนี่ยมีเรื่องไหนที่เรื่องจริงบ้าง
เอาก็นี่ไงไอ้รูปมันเรื่องจริง
เออ
มีเรื่องเดียวคือเรื่องแฟนคุณ
เรื่องจริง
เรื่องจริงแค่นั้นเอง
อื ม
ที่คุณตั้งใจว่าเดี๋ยวคุณจะเปิดเผย
แต่ถ้า ใช่ผมเปิดอยู่แล้ว
อืม
ไม่ต้องมาช่วยผมอันนี้
อ่าฮะ อ่า
คือไม่ต้องรีบเพราะเจตนาผมยังไม่ เดี๋ยวมันมีเวลาของผม
แล้วแฟนตัวจริงของคุณเนี่ยคุณซูซาน่าเนี่ยเขาเห็นข่าวนี้แล้วหรือยังเขาว่ายังไงบ้าง
อืม เออ
คือผมยังไม่ได้คุยกัน
อืม
แต่ว่าคงไม่ซีเรียสอะไร เพราะว่ามันไม่จริงเขาก็รู้อยู่ ไม่มีอะไรไง
อืม อ่าฮะ
มันไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไร
อืมนะฮะ
ถ้ามันมีมันจะไม่เป็นอย่างนี้
คุณคิดว่าข่าวนี้ทำให้คุณเสียหายไหม
ผมเหรอไม่เสียนะ
คิดว่าตัวเองไม่เสีย
ผมก็เฉยๆอ่ะ
แต่ ไปเสียกับคนอื่นที่เป็นแวดล้อมรอบข้าง
คือพี่เข้าใจไหมมันเหมือนเราเป็นระเบิด
อ่า
เดี๋ยวไปคุยกับน้องกับนุ่งคุยกับใครมันไม่ได้
คุณกลัวว่าอีกหน่อยเนี่ยน้องๆที่เข้ามาเนี่
มัน
เออ
ยจะไม่กล้าเข้าหาคุณ
น่าเกลียด
อืม
มันเขียนอะไรมันก็แบบว่า ให้มัน คือเอาให้แน่ๆ
แต่ว่าภาพลักษณ์ของแจ็คธนพลก็ดูเหมือนเพลย์บอยอ่ะ
ก็คุณไปคิดเองอ่ะ
แล้วจริงๆเป็นอย่างนั้นไหม
แล้วจริงๆอ่ะ
ก็ผมไม่ได้เล่นกับใครผม
อืม
แหมเล่นกับใครผมจะไป ผมมาเอาจริงผมซีเรียสกับชีวิตนะ
อ๋อคือเป็นตัวเป็นตนเป็นเรื่องเป็นราว
คือถ้าไม่รู้จักผมจริงๆอย่าไปเขียนมั่ว
อืม
ผมไม่ได้นั่งจีบใครบ้าบอคอแตกอะไรขนาดนั้น
อ๋อคือถ้าเกิดว่าจะมีเด็กน้องๆในกองหรือว่าจะเป็น
มีหมดผมเล่นหมดทุกคนอ่ะ
นาง ได้หมดทุกคนสนิทกันหมด
ครับผม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะโยงเป็นประเด็นแบบนี้ต้องขอบอกเลยว่ามันไม่เป็นความจริง
เวลาผมไปกินข้าวกับคนอื่นทำไมไม่เห็นมีข่าว
อืมเคยกินกับสุภวรรณไหม
กินกับมินกินกับอะไร
ฮะ
กินกับน้องๆหลายคนทำไมไม่เป็นนะต้องเป็นกับคนนี้ทำไม
อืมอืมอืม อืม
ผมก็คุย
อืม
โทรคุยไลน์คุยอะไรเงี้ยก็
อืม
คุยไม่ได้คุยคนเดียว
อืม
แล้วก็นั่นนะมันไม่ใช่
อืม
ว่า คือไม่ได้ลงก็คุยตามภาษา
ไม่มีจีบ
เล็กๆนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
มีจีบมะมีจีบมะสมมติว่าเป็นน้องน้องผู้หญิงมาแบบเออกินข้าวยังดูแลฝันดีอะไรอย่างงี้มีมะ หรือมี
มันก็มี นิดๆหน่อยๆนะ
มีบ้าง อ่า
ไม่ใช่ขนาดมันไม่เรียกจีบพี่
ไม่ได้ก็จีบ
ไม่ได้เรียกจีบหรอก
อืม
หยอกเอิญ
เป็นไง อะไรอย่างนี้
อ๋อ
อืม
โอ้โห ตายแล้วงั้นพูดอะไรไม่ได้เลยดิ
ไม่ได้เลย
อ่ะ
ตายดิถามเฮ้ยกินข้าวยัง
<laughs> เออเอา
ก็ไป
แล้ว
จีบ
ถามผู้หญิงไม่ได้
มันเป็นภาษาพูดกับภาษาเขียนเนี่ยเวลา
เออ
อืม
พิมพ์ไปเนี่ย
เออสำเนียงมันไม่ได้บอกนี่
มันไม่ได้บอกอารมณ์นะ
เออ
อารมณ์เออเออเออ
สำเนียงอ่ะ ไม่ว่าเป็นตัวหนังสือ
อ่า
เออกลายเป็นเหมือนเราไปจีบน้องเขาไปจีบคนนั้นเขาอะไรอย่างนี้
เอ้ยมันไม่ใช่คุณจะไปตีความอย่างนั้น
แล้วคุณคิดว่าข่าวนี้ที่ออกมาเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับงานใหม่ที่กำลังจะออกของคุณไหม
เออ
อ๋อมันไม่ ก็ไม่คงไม่คิดว่า
คิดว่าไม่
เขาก็เห็นลงเล่มเดียวนี่
อืม
อ่า
ที่อื่นเขาก็ไม่ลงแสดงว่าที่อื่นเขากองดีมั้ง
นะฮะ ครับ
อืมค่ะ
แต่ที่แน่ๆเลยมิวสิกวิดีโอเพลงของโง่อีกสักครั้งหนึ่งถ่ายมิวสิกวิดีโอผ่านไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับเห็นบอกว่าสะบักสะบอมไปกลางแดด
เออไปนอนกลางถนนเออ
กลาง ยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อย
<laughs> นอนกลางสี่แยกแล้วแดดร้อนมาก
แล้วในบทมันต้องไปทำไมต้องไปทำอะไรอย่างนั้นนะ คือมันเสียใจเศร้าขนาดนั้นเลย
ในบทก็คือ
ยังไง คุณต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปเหรอ
ว่าอกหักใช่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วแบบเหม่อ
อ่า เหม่ออืม
มันเหม่อเพราะแฟนทิ้งใช่ไหม
อ่าอ่า
ก็ไฟแดงไฟเดิงไม่ได้ดู ขับ หาไฟแดงไปเลย
อืม
ก็เจอรถ
โดนรถชนตุ้ม ก็เลยไปนอนกลางถนน
ก็เลยโอ้โหกว่าจะผ่านฉากนั้น
เป็นยังไง
แขนไหมเลย
คุณต้องไปนอนนอนพื้นคอนกรีตอะไรอย่างนี้เลยเหรอจริงเหรอ
ใช่ดิ
ร้อนๆเลย
ใช่ตอน บ่าย
กี่โมง
น่าจะบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย
บ่ายสองบ่ายสามโอ้โหแดดกำลังแบบว่า
กำลังเก็บอุณหภูมิเต็มที่เลยอ่ะ
กำลังดีเลย กำลังแจ่มเลย
ถนน ถนนกำลังแบบว่าสุดๆเลย
เออ
นะฮะ
แล้วพอเหงื่อออกใช่ไหมลุกไม่ได้นะพอลุกมันจะร้อนอีก
อ่าอ่าอ่า
เออ
ใช่ไหม
อ่า
ให้เหงื่อมันท่าไปเลยให้มันบังไปเลย
เออ
เออเออเออ
พอมันหายร้อนแล้วมันหายเลย
อืม
แต่ถ้ายกมาอีก
แล้วไปวางใหม่
ถ้ายกมาพักนะพอไปวางใหม่
เดี๋ยวไปวางอีก ร้อนอีก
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 ก็เลยนอนอย่างเงี้ยพี่เอาเลย รออยู่
อืม
คือฉากนี้โหดที่สุดแล้ว
โอ้โห
อืม
โหต้องลองซะให้ได้นะครับไปนอนกลาง
เออ
ถนน
สี่แยก
<laughs> เป็นยังไงนะฮะ
มีฉากไหนที่น่าประทับใจอีกคะ
ฉากนี้
ร้องไห้อะไรอย่างงี้มีไหม
ก็ร้องไห้ก็คือขับมานี่แหละ ต้องร้องต้อง
อืม ขับไปร้องไป
ใช่ต้องร้องไห้โทรศัพท์
แล้วคุณร้องเองไหมหรือคุณต้องใช้แบบน้ำตาเทียมหรือคุณสั่งได้เลย
ก็มีเทคนิคนิดหน่อย
เอ้
เอามีเทคนิค
ย
มีเทคนิคนิดหน่อย
ขับไปร้องไห้ไป
ขับไปร้องไห้ ร้องไห้ไปอันนี้ครับผมแล้วก็มันมี
อืม
หลายอันนะก็มีขับมอเตอร์ไซค์ไปก็ทิ้ง ร้อนมากไงบึก
อ่าอ่าอ่า
อยากนั่งแล้วมอไซค์
เออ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 
ทิ้งเราเลย
ทิ้ง
ทิ้งมอไซค์เลย
เวียงหมวกกันน็อกอะไรเงี้ย
มอไซค์เลยเอาอะไรอย่างนี้เลยอ๋อ
โอ้แล้วก็เราก็เฮ้ย ไฟเขียวพอดีแม้แต่ต้องตามดู
ต้องตามดูว่ามันจะเป็นยังไงเออ
จะได้ชมเมื่อไหร่อะคะ มิวสิกวิดีโอเพลงนี้
เห็น พี่ทีมงานบอกว่าน่าจะเป็นวันที่21
21 สิงหาคมนี้
ครับ
นะฮะ
น่าจะ
นะครับก็ต้องติดตามนะฮะว่าพอเนื้อเรื่องเขาตัดต่อประมวลกันเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่คือหนึ่งในภาพที่ทางทีมงานเราไปช็อตมานี่เลย
ใช่ อ่าฮะ
อันนี้คือเลือดจริงนะคะของคุณแจ็คนะคะ
แล้วนะฮะ เลือดมาจากเมื่อวานนี้ฮะ
นะฮะ นะครับก็ต้องติดตามดูนะฮะของโง่อีกสักครั้งหนึ่งว่ามิวสิกวิดีโอจะแบบว่าโดนใจแฟนๆขนาดไหน
ค่ะ
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับ
นะฮะ ก็เรียกว่าทุ่มทุนสร้างกันเลยทีเดียวนะครับท้ายที่สุดนี้ให้ฝากผลงานกันนิดนึงนะครับว่าหลังจากซิงเกิลนี้เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเราจะได้ดูหรือว่าฟังเพลงอื่นๆในสไตล์ของแจ็ค
โอ้
ธนพลอีกไหม
ก็ น่าจะมีนะครับ น่าจะมีติดตามมาครับผมก็ ยังไงก็ฝากแฟนเพลงทุกท่านไว้ด้วยครับไม่ว่าจะเป็น ซิงเกิลนี้หรือซิงเกิลหน้านะครับแต่ MV Music Video ก็วันที่ 21 คงจะเริ่ม on air ทางช่องของ Rsiam นะครับก็ฝากแฟนเพลงติดตามด้วยครับผม
ครับเอาละครับส่วนรายการข่าวลูกทุ่งก็จะนำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะครับมานำเสนอให้กับแฟนๆได้ชมกันแบบเต็มๆอย่างแน่นอนครับวันนี้รายการข่าวลูกทุ่งต้องขอขอบคุณคุณแจ็ค ธนพลนะครับที่วันนี้มาเปิดประเด็นนะครับแล้วก็มาสรุปประเด็นที่เกิดขึ้นจากเว็บเมเนเจอร์เมื่อวานนี้นะครับกับภาพหลุดกับน้องมะปรางช่อง3ขอบคุณมากๆครับแจ็คครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้หมดเวลากับรายการข่าวลูกทุ่งแล้วนะครับเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในวงการลูกทุ่งติดตามได้ที่นี่จากปากคนลูกทุ่งตัวจริงครับวันนี้เราทุกคนและทีมงานทั้งหมดลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ